สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่วิมานไม้นะคะ พาเพื่อนๆมาดูเจ้ากรุงไกเซอร์กับเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ กัดสีสวยมากเลยตัวนี้ แต่ว่าสภาพใบเขาหน้าหนาวก็จะแห้งนิดนึงนะคะ แล้วก็ทยอยทิ้งเนี่ย เนี่ย เก็บออกเยอะมากนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็เลยจะมาดูแลแล้วก็ฟื้นฟูบอนสีหน้าหนาวนะคะ ลำดับแรก กันเขาทิ้งใบก็จะรองน้ำไว้ก้นกระถางแบบนี้นะคะ ให้มันมีความชุ่มชื้นในกระถางตลอดเวลานะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือจะให้ปุ๋ยเขานะคะ ช่วงนี้ปุ๋ยที่ใช้จะเป็นตัวนี้นะคะ เก่าแก่มาก <laughs> ออสโมโคดนะคะ สูตร สิบสาม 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 นะคะ เป็นสูตรบำรุงต้นแบบสมบูรณ์นะคะ อันนี้ฝุ่นเยอะนิดนึง เดี๋ยวจะเทเม็ดมันออกมาให้ นี่นะคะ เทใส่อันนี้มาไว้นะคะ ใส่ตรงนี้ดีกว่า จะได้เห็นง่ายๆนะคะ เป็นปุ๋ยเม็ดสีเหลืองนะคะ ส่วนใหญ่เราเห็นตามต้นร้านต้นไม้ที่เขาโรยหน้าหน้ากระถางก็จะเป็นตัวนี้นะคะ แต่ไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพื่อนๆ ใส่นิดนึง เดี๋ยวเรามาใส่กันเลย ใส่ปุ๋ยให้เจ้ากรุงเดนมาร์กกับเจ้ากรุงไกเซอร์กันนะคะอันนี้ใส่แล้วนิดนึง ใส่เวลาใส่เราก็ต้องรดน้ำจากข้างบนด้วยนะ ไม่ก็พรวนดินให้มันเม็ดมันลงไปอยู่ข้างล่างด้วย เพราะว่าน้ำมันซึมจากข้างบน ปุ๋ยตัวนี้จะเป็นปุ๋ยละลายช้านะคะ อยู่ได้สามเดือนนะ ช่วงหน้าหนาวเราบำรุงเขานิดนึง แต่ว่าใบที่ขึ้นใหม่ บางทีก็กัดจะกัดสีออกมาเลยนะคะ แต่ว่าบางทีก็ยังเขียวอยู่ อย่างใบนี้ก็ทิ้งเลยอ๋อเด็ดทิ้งไปเลยนะคะ ถ้วยที่รองก็จะใช้แบบนี้ ขยันเปลี่ยนน้ำหน่อยนะคะ เพื่อกันลูกยุง นี่ใบเขานะคะ กัดสีขาวออกมาเลยค่ะ แล้วก็ ใส่ไปที่ หน้าดินหน้ากระถางนะคะโรยไปเลย มันเป็นสารเคมีนะคะจริงๆก็ไม่อยากให้สัมผัสปุ๋ยมาก เราใส่ถุงมือก็ได้หรือว่าใช้ช้อนตักก็ได้นะคะแต่พี่บัวใช้มือเดี๋ยวก็ไปล้างแล้ว นี่ก็เป็นเจ้ากรุงไกเซอร์กับเจ้ากรุงเดนมาร์กหน้าหนาวนะคะที่อาการของเขา ใบจะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วก็ทยอยทิ้งใบนะคะ ตัวนี้เป็น แยกหน่อมาจากกอใหญ่นะคะเอาออกมาจากแปลงดินนะคะเห็นแปลงดินมันเริ่ม มันเริ่มแห้งนะคะเอาใส่ปุ๋ยให้เขาหน่อย ปุ๋ยที่ใช้ก็จะเป็นปุ๋ยตัวนี้นะคะ ออสโมโคส สิบสาม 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 นะคะใช้ได้กับ ต้นไม้ทุกชนิดนะคะไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้ใบไม้ผลนะคะ พืชผักอะไรก็ใช้ได้นะคะ นี่เป็นเจ้ากรุงเดนมาร์ก อันนี้น่าจะไกเซอร์นะ แยกไม่ค่อยออกนะช่วงนี้ ช่วงนี้สูญเสียความมั่นใจเกี่ยวกับไกเซอร์กับเดนมาร์กนะคะ มันกัดสีออกมาแล้วงงมากค่ะ ขาวๆในเดนมาร์ก ช่วงนี้ที่วิมานไม้เจ้ากรุงไกซือกับเจ้ากรุงเดนมาร์ก ไม่ค่อยออกแล้วนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เขามีกันหมดแล้วเนาะ ส่วน เป็นไม้บ้านๆที่มีแทบจะทุกบ้านนะคะแถวนี้ แต่ว่าถ้าใครยังไม่มีก็มารับได้นะคะยังขายอยู่ มีหลากหลายราคาตามไซส์เลยค่ะ ตั้งแต่ห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาทนะคะ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ก็ร้อยหนึ่ง ฟอร์มกอนะคะมีสองสามต้นในในกระถางเดียวนะคะ แต่ถ้าเป็นไซส์ยักษ์แบบนู้นเดี๋ยวจะพาไปดูไซส์ยักษ์ ไซส์ยักษ์ตัวนี้ไม่ได้ส่ง ไม่ได้ส่งออนไลน์ไม่ได้ส่งทางไกลนะคะ เพราะว่าเขาใหญ่มาก ใบก็ใหญ่ ตอนนี้มีสาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดใบนะคะ ใบที่แปดกำลังจะทิ้ง แล้วก็จะเป็นใบเล็กๆที่กำลังออกมาใหม่อยู่ แล้วก็มีแถม ลูกไม้ป่าก้านดำต้นหนึ่ง แล้วก็แถมอันนั้นอะไรก็ไม่รู้เอาไปฝังไว้ด้วยกันนะคะ ตัวนี้ นัดรับอย่างเดียวนะคะ เพราะว่ากระถางมันใหญ่มาก นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว ก็นี่เห็นไหมใส่ปุ๋ยให้เขาละ เป็นเม็ดเหลืองๆนะ เราจะเพิ่มอีกเนี่ยสักประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นปุ๋ยที่ใช้ในสวนนะคะ ให้ บรรดาบอนสีต่างๆนะคะ ช่วงนี้ต้องจะบำรุงนางนิดนึงนะ เพราะว่า หน้าหนาวนางพากันยุบตัวทิ้งใบนะคะ แต่ถ้าเราไม่คิดอะไรมากเราก็ปล่อยให้เขายุบไปเลยนะคะ เราจะได้หัวที่ใหญ่มากๆ แล้วพอใกล้ๆฝนเราก็เอาหัวเขาไปผ่าขยายอีกทีหนึ่งเราจะได้ทำจำนวนไว้ขายได้นะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมให้ปุ๋ยบอนสีบ้างนะคะ ช่วงหน้าหนาวเขาจะค่อนข้างจะ ต้องอาศัยการดูแลเป็นพิเศษนะ ให้ปุ๋ยให้น้ำเขาสม่ำเสมอ แล้วก็อย่าให้ดินในกระถางแห้งนะคะ เดี๋ยวเขาจะทิ้งใบนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ กับเทคนิคดีๆ จะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆอีกนะคะ เจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย